ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆที่จะมาสอนกันค่ะ เทคนิควันนี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สตรีมสดของ Facebook กันค่ะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็ชื่อว่าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ หรือเราสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่นะคะ ก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กรอกข้อมูลของเราให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมีอีเมล Google นะคะ ก็สามารถล็อกอินได้เช่นกันค่ะ เมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วเราก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมีแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่กันค่ะ วันนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบริการค่ะ เราสามารถเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยล่ะค่ะ เรทราคาและเวลาจะแตกต่างกันค่ะ จากนั้นนะคะ ลิงก์เราก็สามารถไปนำลิงก์ไลฟ์สดที่เราจะต้องการเพิ่มยอดคนดูมาใส่ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่จำนวนค่ะ เมื่อเราใส่จำนวนแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่าย จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการกดประวัติการสั่งซื้อค่ะ เราก็จะมาดูประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์ วันที่และเวลาที่เราสั่งซื้อค่ะ และลิงก์ตัวนี้นะคะ เราก็มากดเพื่อเช็คความถูกต้องได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีบริการที่เราเลือกใช้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะขึ้นสถานะนะคะ ตอนนี้สถานะขึ้นรอดำเนินการค่ะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการเติมเงินนะคะ เราก็มีช่องทางการเติมเงินให้เลือกถึง สาม ช่องทางเลยค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ก็จะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ได้ทุกธนาคารค่ะ ก็จะสาธิตการเติมเงินให้ดูนะคะ เมื่อเรากดเติมเงินนะคะ ก็จะขึ้น คิว อาร์ Code มาได้เลยค่ะ เราก็จะบันทึกรูปแล้วก็ไปสแกนในแอปธนาคารเราได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ และช่องทางที่สามก็จะเป็นช่องทาง Cryptocurrency ค่ะ หากใครมีปัญหาต้องการติดต่อแอดมินนะคะ สามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้า หรือปัญหาการชำระเงินก็สามารถเลือกหมวดหมู่แจ้งปัญหาแจ้งเลขออเดอร์ได้เลยค่ะ จากนั้นกดส่งตั๋วค่ะ หากใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนให้มาใช้งานเว็บไซต์เช่นกันนะคะ ก็สามารถกดคัดลอกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนมาใช้งานได้เหมือนกันค่ะ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และต่อไปนะคะก็ขอแนะนำบริการทั้งหมดค่ะ เผื่อเราจะต้องการใช้งานในครั้งถัดไปนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่ามีบริการอะไรบ้าง แล้วเราก็สามารถอ่านที่คำอธิบายตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมี detail ต่างๆให้เราได้อ่านกันค่ะ และต่อไปนะคะก็เราก็จะไปดูกันดีกว่าค่ะว่ายอดคนดูไลฟ์สดเท่าไหร่ ตอนนี้มียอดคนดู สามสิบ คนนะคะ เราจะทำการ refresh ค่ะ ก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนเลยค่ะ ถือว่าเป็นบริการที่รวดเร็วและดีมากๆเลยนะคะ หากใครสนใจใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างเลยค่ะ และถ้าหากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดี